น้องเคนเห็น เอ่อฆาตกรไหมครับ
เห็นมีคนวิ่งเฉี่ยวเคนไปเมื่อกี้
คนวิ่งเฉี่ยวไปนี่
อาจจะเป็น impostor
น้องเคนเป็นเด็กตลก
เคนเข้าไปในห้องพยาบาล อันเนี้ย
อ๋อนี่ห้องพยาบาลนะลูก
อันนี้เคนเจอสีเขียวตายด้วยนะเคนเจอสีเขียวอ่อนตายนะเคนพูดจริงนะ นี่ต้องมีตัวไหนสักคนนี่แหละมาฆ่า impostor มัน มันต้องทำอะไรมั่งคือ มันฆ่าคนในเกม Among Us ก็แต่บอกว่าอ้าวฉันไม่ใช่ impostor ฉันไม่ใช่ impostor
อืม
อย่างเงี้ยครับ
น้องเคน
แล้ว
ตอนนี้เราจะมา
เล่น Among Us กันแล้วแบบเลโก้
ใช่
Among Us
คราวนี้ลูกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสู้กันนะ
ใช่ครับ
ใคร
มันคือหมึกเคนดาเคนดาเป็น impostor
น้องเคนจะเป็น impostor หรอ
ใช่
โอเค ได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอดูสถานที่หน่อย โอเค ตอนนี้เราได้ set up เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับท่านผู้ชม
แล้วเราก็กำลังจะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ
เราก็กำลังจะนอนกันแล้ว
ไม่ใช่ เรากำลังจะเริ่มเล่นกันแล้ว นี่นะครับ ทุกตัวนะครับ มีอาวุธครบมือกันนะครับ ทั้งสองข้างกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวแค่นะบอกเลยนะครับ แค่นะบอกอะไรนะครับ
ครับ
คือทุกคนนะครับมีอาวุธอยู่สองอันแบบสีบลูอย่างนี้
อือฮึ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้ทั้งหมด
นี่ไง เราขอแจ้งสถานที่อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้สี blue อยู่ในห้องแอดมินนะครับ สี yellow กับสี brown อยู่ในห้องออกซิเจน นะครับ สี red อยู่ที่ตรงนิวเคลียร์
ก็คือห้องใหญ่
ส่วนสี gray ห้องตรงกลางใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็สี gray กับสี black นะครับ อยู่บริเวณของห้อง Navigator ส่วนสี pink กับสี green อยู่ที่บริเวณห้อง Security นะครับ เอานะครับ
สกิลิตี้ สกิลิตี้
Security
สกิลิตี้
เอ้ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันนะบัดนี้นะลูก
ใช่ครับ
โอเค น้องเคนจะเริ่มเป็น Imposter ก่อนใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่นะครับ แล้วความพร้อมในการเป็น Imposter มีมากแค่ไหนครับ
มาก
มากมากเลยเหรอ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าพ่อจะทายถูกไหม
ทายผิดแน่
หืม
ทายผิดแน่
รู้ได้ยังไง พ่อตั้งใจมากเลยนะวันนี้อาจจะต้องทายถูกแน่นอน แต่ครั้งนี้มีแม่บีเป็นพยานว่าน้องเคนเลือกตัวอะไรด้วยนะ เฮ้เฮ้เฮ้จะโกงไม่ได้นะ
อือหือ ใบหมดเลยอ้าว
เอานะ เรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จะขอเริ่มเล่นเกม Among Us
เอาบังอ้าวเจ้าก็มากับวัน
ณ
ก็
บัดนี
เป็นรอบที่ห้นึ่ง
รอบที่หนึ่งเริ่มได้
โอเค
เดี๋ยวพ่อกันจะเริ่มหันหลังแล้วนะ
ครับ
ครับ โอเค เอาเรียบรึบ อ้าวน้องเคน การหันหลังแล้ว
A few moments later.
แล้ว
เอานะครับคุณผู้ชมตอนนี้น้องเคนได้ฆ่าตัวที่หนึ่งแล้วเราไปดูใกล้ๆ สีบลูยังอยู่นะครับ สีพิงค์ ก็ยังอยู่ สีกรีนยังอยู่นะครับสีเรดก็ยังอยู่อะไรอะ นั่นอะไรล่ะ เจอแล้วนะครับเจอศพอยู่ที่ห้อง โอ ทู หรือห้องออกซิเจนนั่นเอง เฮ้ยอย่างนี้ฆาตกรก็ต้องอยู่บริเวณห้องออกซิเจน หรืออาจจะวิ่งหนีไปห้องใกล้เคียง เอาละครับผู้ชมมาทายกันว่าตัวไหนคือฆาตกรหรือ Imposter นะครับ อืมนักหลอกลวง ก่อนอื่นเราต้องเรียกกดโหวตก่อนอาดอาด อ่านะครับเรียกประชุมเรียกโหวตหน่อยน้องเคนมานั่งนี่สิ
ทาน มีคนตายแล้ว
น้องเคนเห็น ฆาตกรไหมครับ ไม่เห็น แล้ว น้องเคนเจอร่องรอยหรือเบาะแสอะไรของฆาตกรบ้างไหมครับ
ฉันเห็นเขาคุยกันว่า เขาเขาโหวตสี อะไรก็ไม่รู้อะครับ
อือหือเป็นเบาะแสที่ดีมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อการขอดูก่อนนะว่าพ่อการต้องหาเบาะแสก่อนนะครับ อืมก่อนอื่นบริเวณห้อง ออกซิเจนนะครับที่มีการตายของสีเหลืองเนี่ย ห้องใกล้เคียงก็คือห้องแอดมิน กับห้อง Navigator ห้องที่ไกลที่สุดก็คือ ห้อง Security เพราะฉะนั้นว่าการตัดห้อง Security ออกก่อน มันจะต้องเป็นบริเวณใกล้เคียงนี่เองแต่ใกล้ๆก็คงไม่ใช่หรอก เพราะการขอเดาว่า สี Black เป็น Imposter
ผิด
เอ้า ไม่ใช่สี Black เหรอ จริงหรือเปล่าแม่เบ อ้าวอย่างนี้สี Black ก็โดนโหวตออกอะสิ
ปีโดนเตะออกเลยเปล่า
นู่นเลยลงบ่อลาวา
ปวดโอ้ยเจ็บ เข่า
<laughs> เป็นแผลมานะครับลืมตัว โดนเตะออก
โอ้ยใจ
เอ้ยเข้าบ่อลาวาไปแล้วหนึ่งตัวเอานะครับ แล้วก็มีตัวที่ตายไปแล้วนะครับก็คือสีเหลืองด้วยตอนนี้เป็นผีและเป็นวิญญาณ เราไปไว้ในบ่อลาวานะครับ ตอนนี้ ลูกเรือ และฆาตกรก็ยังปะปนกันอยู่ในยานอวกาศ
เหลือหก เหลือเจ็ดตัวครับ
เหลืออยู่แค่หกตัวครับ
เหลือแค่เจ็ดตัวอ๋อลืมไปหกตัวเพราะ
นับสิ
ออกไปสอง
ออกไปสองเหลือหกตัวแล้วนะครับ ผู้ชมคิดว่าตัวไหนคือ Imposter นะ
ก็อย่าลืมบอกมาด้วยนะครับที่ช่อง Kenji Channel
อือหือเอานะครับ เดี๋ยวพ่อการให้น้องเคนจัดการฆาตกรรมตัวที่สองต่อ
A few moments later.
น้องเคนเสร็จแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับผู้ชม
แต่ แต่ใครจะเห็นศพบัสเลยนะครับ
เห็นศพปั๊บเลยเหรอครับ แสดงว่ามันจะต้องอยู่ห้อง เอ้า เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าสีแดง ไม่ใช่นะครับผู้ชม ฆาตกรได้ทำกันฆ่าสี grey ไปแล้วดูไม่ออกเลย กด daily report แล้ว สีแดงกด daily report แล้ว อ่าอ่าเรียกนะครับ กดแล้วนะครับ กด daily report แล้วครับ เอาแล้วนะครับผู้ชม มีการโทนฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ บริเวณห้อง Navigator นะครับ ผู้ตายก็คือสี grey เราได้กด เรียกมาสืบสวนกันแล้วนะครับ เรามาสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ น้องเคนเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างไหมครับ
เออเห็นเหตุการณ์เมื่อกี้เห็นเห็นศพสีเทาตายแล้วก็เห็นมีคนวิ่งเฉี่ยวเคนไปเมื่อกี้
คนวิ่งเฉี่ยวไปนี่
อาจจะเป็น impostor
อาจจะเป็น impostor เหรอ เคนครับ แล้วน้องเคนอ่ะ เห็น ไหมครับว่ามันเป็นสีอะไรที่เคนบอกว่าวิ่งผ่านเคนไปแวบๆอะครับ
เมื่อกี้เห็นเป็นแบบ สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ
น้ำเงิน หรือว่าน้ำเงินเป็น impostor กันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย กลับมาดูหน่อยสิ สีน้ำเงินวิ่งผ่านไปเหรอ อืม วิ่งจากตรงนี้มาหรือเปล่านะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เคนเห็นเขาอยู่ที่ตรงนี้แล้วเขาก็วิ่ง
มานี่หรือเปล่า ตอนแรกอยู่ตรงนี้เหรอ
เป็นเดอะแฟตเลย
อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็วิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ น้ำเงินเหรอ
คงจะใช่นะ
โอ้ย น้ำเงินหน้าตาเหมือนฆาตกรไหมเนี่ย หน้าตาก็ได้อยู่นะ
อ๋อได้
สงสัยจะเอาไขควงตีหัวหรือเปล่า ดูสิหัวบุบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ หัวบุบจริงๆด้วยนะเนี่ย หรือว่าจะเป็นน้ำเงินจริงๆเหมือนที่น้องเคนบอกเนี่ย
หืมโอ๊ย
พ่อการขอทายว่าพ่อการเชื่อนะ สีน้ำเงินเป็น impostor ใช่ไหม
ผิด เจ๊เจ๊
โดนน้องเคนหลอกแล้วอ่ะทุกคน
โอ้ยสีน้ำเงินก็โดนเตะออกเปรี้ยว
โอ้ยน้ำเงินโดนโหวตออกเลยอ่ะน้ำเงินบอกเอ้ยฉันทำอะไรผิดเนี่ย
แล้วก็ แต่
โอ้โหทิ้งศพไปอีกต่างหากตอนนี้นะครับทุกคน
เหลือหนึ่งคน
เหลืออยู่แค่สี่ตัวแล้วครับในบรรดาสี่ตัวเนี่ย
สี่คนสี่คนสี่คน เดี๋ยว
มี Imposter แอบแฝงอยู่หนึ่งตัว จะเป็นสี pink สี green สี red หรือว่าสี brown ที่ใส่หมวกฟางอยู่หน้าตาก็ดูมีพิรุธเหมือนกันนะ เอ๊ะใครกันแน่นะเดี๋ยวเราลองดู ตาถัดไปโอเคเดี๋ยวน้องเคนจะทำการฆาตกรรมแล้วนะครับจุ๊กทุกคน
A few moments later.
เสร็จแล้วเหรอครับน้องเคน
ใช่ครับเห็นศพปั๊บเลยนะ
เห็นศพปั๊บเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไหนมาดูกันสิ
จริงบังบังบัง
โอ้โหเห็นศพปั๊บจริงๆนะครับทุกคนสีพิงค์ตายอีกแล้ว โอ้ย แย่แล้ว ทุกตัวก็ยังแอบกันอยู่ที่เดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสี brown สี red หรือสี green แต่สี red กับสี green ท่าทางจะมีพิรุธมากๆเลยเรามาสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์อ๋อลืมกดลืมกดอ่อนอ่อนกด Daily Report ก่อน กด Daily Report แล้วครับทุกคน มาดูศพสี pink กันอีกทีนะครับโอ้โห
โอ้ยน่ากลัวมาก
กระดูกโผล่เลยครับทุกคนดูสิ กระดูกสี pink โผล่เลยครับผม
ใช่ครับ
อืม
ตอนมันอัดตายทุกตัวมันก็จะเห็นกระดูกแบบนี้เลย
เรามาถามผู้เห็นเหตุการณ์กันดีกว่า อ๋อเวลาตายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เรามาถามผู้เห็นเหตุการณ์กันนิดนึงนะครับน้องเคนเมื่อกี้น้องเคนเห็น เห็นไหมครับว่าตอนสีพิงค์ตายใครอยู่ใกล้ๆอะครับ
เออเมื่อกี้อ่ะ เคนเห็นแบบมี สีเขียวตอนแรกมันอยู่ สีเขียวอยู่ตรงนี้แล้วสีเขียวก็แอบวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็เอ้ยเผลอฆ่าสีพิงค์ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สีเขียววิ่งมาแล้วก็ฆ่าสีพิงค์ปั๊บเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย จริงหรือเปล่า
จริงครับ
หน้าตาเป็นไงครับท่านผู้ชม
จริงครับ
หน้าตาเหมือน impostor ไหมเนี่ยหน้าตาเหมือนหลอกนักหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย
อืม
น่าเชื่อหรือเปล่านะ
เชื่อสิ
เชื่อสิด้วย ครั้งนี้พ่อกันไม่เชื่อแล้วล่ะน้องเคนหลอกพ่อกันไปครั้งหนึ่ง พ่อกันขอไม่เชื่อดีกว่าครับทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นสีอะไรครับ อืมเราตัดสีเขียวไปได้เลยเพราะน้องเคนน่าจะหลอกพ่อแน่นอนนะครับ เฮ้ยสีเขียวจะวิ่งมาทำไมเมื่อเขายืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเพราะการว่าจะต้องเป็นสีแดงแน่เลย สีแดงคือฆาตกรใช่หรือไม่
ผิด
อ่ะ ฮะ
เออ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 
ฮะ
เออเออ
จริงเหรอแม่บี
จริง
จริงเหรอ
จริ
โอ้
ง
ยถ้าอย่างนั้น
ก็โดนเตะออกเลยฟิว
สีแดงก็โดนเตะออกก็สิ
พี่โอ้ย อุ้งลาวาลาลาแล้วก็สีพิง ค่ะ
โอ้ my god
เทาเหลืองชมพูครับที่ตาย
ทุกคนครับตอนนี้เหลืออยู่แค่สองตัวแล้วครับพ่อกันจะทำยังไงดีเนี่ย พ่อกันต้องทายก่อนแล้วพ่อกันก็หันหลัง โอเคป่ะแต่น้องเคนยังไม่ต้องบอกนะว่าถูกหรือผิดนะลูก
อืม บุกุบุกุบุกุบุก
น้องเคนค่อยเฉลยด้วยวิธีการ อ่าฆาตกรรมแล้วพ่อกันจะหันมาดูโอเคป่ะ
ว่าอะไร
ก็คือเดี๋ยวพ่อกันจะทายก่อนว่า ตัวไหนระหว่างสีเขียวกับสี brown ใครเป็น impostor แต่ว่าน้องเคนยังไม่ต้องเฉลย น้องเคนยังไม่ต้องเฉลยนะครับแต่ว่าพอพ่อการหันหลังปั๊บน้องเคนก็ทำการฆาตกรรม เพื่อเป็นการเฉลยว่าตัวไหนคือ impostor โอเคไหม โอเคนะ ถ้างั้นนะครับทุกคน ทุกคนครับพ่อการ
พ่อต้องถามแม่ด้วยนะว่าจริงหรือเปล่าแม่ก็ โอเคไหม
ครับโอเค
พ่อต้องถามแม่ว่าจริงหรือเปล่าโอเคไหม
โอเค เอานะครับทุกคนเดี๋ยวพ่อการจะทายแล้วนะครับ พ่อการขอทายว่า ตัวที่เป็น impostor ก็คือ สี
ว่าสีเขียว
รู้ได้ยังไงเนี่ย
เห็นเมื่อกี้ได้ยินไงครับ
นั่นแน่รู้รู้ใจพ่อพ่อคิดว่าเคนจะต้องหลอกพ่อซ้ำซ้อนแน่เลยครับทุกคน เคนอาจจะคิดว่าหลอกพ่อมาแล้วหนึ่งครั้งก็เลยหลอกซ้ำซ้อนไปจริงๆสีเขียวอาจจะต้องเป็น impostor จริงๆก็ได้นะครับ ดูจากอุปกรณ์ในการใช้งานแล้วนะครับเป็นดาบดาบแบบดาบซามูไรน่าจะฟันขาดครึ่งจริงๆนะฮะเนี่ย ถึงแม้ว่าสีน้ำตาลหรือสี brown นี่นะครับเขาจะมีทั้งปืนทั้งดาบ แต่ว่าพ่อการคิดว่าสีเขียวก็มีเหมือนกันเอาละครับทุกคนพ่อการขอทายนะครับว่าเป็นสีเขียวแต่ว่าน้องเคนจะยังไม่เฉลยนะ น้องเคนจะเฉลยด้วยการ ฆาตกรรม ฮ่าฮ่าทุกคนทายด้วยกันนะครับว่าเป็นสีอะไรเอาละอ่าน้องเคนจัดการเลยเดี๋ยวพ่อกันหันหลังกันนะ
A few moments later.
เสร็จแล้วเหรอครับน้องเคน
เห็นแบบปั๊บ เห็นปั๊บเลยครับ
เห็นปั๊บเลย ฆาตกรคือใครครับท่านผู้ชมลองทายสิ หนึ่ง สอง
ซ้ำ
สาม ปั๊บโอ้โห ชัดเจนเลยสีบราวเป็นฆาตกรเฮ้ยทายผิดอีกแล้ว โอ้ยบอกการแพ้เลยครับน้องเคนชนะเลย impostor ชนะครับเกมนี้ทุกคน โอ้สี brown นะครับสี brown คือ impostor ครับทุกคน
บางทีบางตานะครับบางตาเคนก็ตายเพราะว่าเคนรู้ไหมเคนเคนเป็น คนสืบนะเพราะว่าเพราะว่าเฮ้ยเคนเห็นแบบสีชมพูแบบ
นี่หน้าจอ
เออเออเออมันวิ่งไปเฉียวๆหน้าเคนน่ะ
อือฮึ
เคนแล้วเคนก็เลยตายเพราะว่าสีชมพูคือ impostor
อืม Impostor ฆ่าไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเสียใจทายผิด โอเคครับทุกคนสนุกไหมครับกับคลิปแบบนี้นะฮะถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็
แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะลาไปได้เคนมีคำถามให้เพื่อนๆอีกแล้ว
ถามอีกแล้วครับ
ใช่ครับว่า
ถามว่าอะไรครับ
เพื่อนๆจำได้ไหมว่าสีอะไรเป็น impostor
อือฮะ
จ้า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 
สี brown นั่นเอง
ถ้าไม่กดไลค์นะข้าจะฆ่าเธอจ้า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 
<laughs> โอเคครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ให้หน่อยนะฮะแล้วก็กดแชร์ถ้าเกิดว่าคลิปแบบนี้สนุกนะครับก็แชร์ให้ด้วยไลค์ให้ด้วยแล้วอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดติดตามกันด้วยนะครับ
ถ้าไม่ ทำตามข้อที่ฉันบอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวฉันนะจะลาจะลาจะลาฆ่าเธอเลยนะ ถ้าไม่กดไลค์นะฉันนะจะจะจะฆ่าเธอจะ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  และลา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 บูบู